จำเลยได้แย่งการครอบครองที่ดินพิพาทจากโจทก์ไปเกินกว่า1 ปีแล้วใช่หรือไม่ครับ ทนายสมศักดิ์ถามพยานโจทก์เสียงเรียบ พลางจ้องมองอีกฝ่ายอย่างไม่วางตา พยานโจทก์อึกอักเล็กน้อยก่อนตอบ ก็ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นคือประมาณไหนครับ1 ปีเป๊ะ หรือมากกว่า1 ปี หรือน้อยกว่า1 ปี ทนายสมศักดิ์ซักค้านเสียงเข้มขึ้น เพราะตามกฎหมายแล้ว หากเกินกว่า1 ปี สิทธิการครอบครองจะตกเป็นของจำเลยทันที ทนายโจทก์รีบลุกขึ้นประท้วง ท่านที่เคารพคำถามของทนายจำเลยเป็นการชี้นำพยานครับ ไม่ชี้นำครับท่าน ทนายสมศักดิ์หันไปทางผู้พิพากษา เพียงแต่ต้องการความชัดเจนจากพยานเท่านั้น ผู้พิพากษาพยักหน้าเล็กน้อย พยานตอบตามความจริงไป พยานโจทก์ถอนหายใจ ก็เกินมานิดหน่อยครับ ประมาณ1 ปีกับอีก 2-3 เดือน 1 ปีกับอีก 2-3 เดือน ทนายสมศักดิ์ย้ำเสียงดัง นั่นหมายความว่านับตั้งแต่วันที่ถูกแย่งการครอบครอง โจทก์ไม่ได้ฟ้องขับไล่ภายใน1 ปีตามที่กฎหมายกำหนด ทนายโจทก์ลุกขึ้นอีกครั้ง แต่ที่ดินนี้มีสค1และนส3ของโจทก์นะครับ เอกสารสิทธินั้นผมทราบดีครับท่าน แต่ประเด็นสำคัญของคดีนี้คือ การแย่งการครอบครองที่ดินเกินกว่า1 ปี ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1375 บัญญัติไว้ชัดเจนว่า ถ้าผู้ครอบครองถูกแย่งการครอบครองโดยมิชอบด้วยกฎหมาย ท่านว่าผู้ครอบครองมีสิทธิ์จะฟ้องเรียกคืนได้ภายใน1 ปี นับแต่วันถูกแย่งการครอบครอง ถ้าไม่ได้ฟ้องภายในกำหนดเวลาดังกล่าว ท่านว่าสิทธิฟ้องเรียกคืนเป็นอันขาดอายุความ และจำเลยก็ครอบครองที่พิพาทโดยสงบและเปิดเผยเกินกว่า1 ปีแล้ว ดังนั้นสิทธิการครอบครองจึงตกเป็นของจำเลยไปโดยสมบูรณ์ ทนายโจทก์หน้าถอดสีไม่คิดว่าทนายสมศักดิ์จะยกข้อกฎหมายมาหักล้างได้อย่างเฉียบคมถึงเพียงนี้2 เดือนต่อมา วันนัดฟังคำพิพากษา ทนายสมศักดิ์กับสิชานั่งรออยู่ในห้องพิจารณาคดี คุณสมศักดิ์คะ คดีนี้เรามั่นใจแค่ไหนคะสิชาถาม มั่นใจสิชา ทนายสมศักดิ์ตอบสั้นๆ แต่แววตามั่นคง ไม่นานนักผู้พิพากษาก็เดินเข้ามาในห้อง แล้วเริ่มอ่านคำพิพากษา ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า ข้อเท็จจริงฟังได้ว่าจำเลยได้แย่งการครอบครองที่ดินพิพาทจากโจทก์ไปเกินกว่า1 ปี โดยโจทก์ไม่ได้ฟ้องขับไล่ภายใน1 ปีนับแต่วันถูกแย่งการครอบครอง จำเลยย่อมได้ไปซึ่งสิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1375 เมื่อจำเลยได้สิทธิครอบครอง โจทก์จึงไม่มีสิทธิฟ้องขับไล่ เสียงผู้พิพากษาดังก้องห้องพิจารณาคดี ดังนั้นจึงพิพากษายกฟ้องโจทก์ให้จำเลยชนะคดี ในทางกฎหมาย แม้จะมีเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน แต่หากถูกผู้อื่นแย่งการครอบครองไปโดยสงบและเปิดเผยเกินกว่า1 ปี โดยเจ้าของไม่ได้ใช้สิทธิ์ทางศาลภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด สิทธิการครอบครองนั้นอาจตกเป็นของผู้อื่นได้ นี่คือบทเรียนสำคัญที่เตือนใจว่า กฎหมายมีกรอบเวลาและเงื่อนไขที่เราต้องพึงระวังและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด การปล่อยปละละเลยอาจนำมาซึ่งการสูญเสียสิทธิอันชอบธรรมไปได้โดยไม่รู้ตัว